สวัสดีค่ะ บ่าวมืดมาแล้วนะคะ ไปเติมแก๊สนะคะ ส่วนแม่ดาก็ อุ่นแกงผักหวานเอ้ยอุ่นแกงหน่อไม้นะคะ โอ้มีความสามารถพิเศษเอามาทีละสองถัง บ่าวมืดก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ
การหดน้ำ
สวัสดีค่
เจ้า
มันข้าง
ะ
ต้องไปเฮ็ดก่อน
ร้าน
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เจ้าต้องไปเฮ็ดก่อนเจ้าอยา
ก้อนกันเมาแน่เฮ้ย
มาดูนะคะ
การหดน้ำข้างร้าน
โอ
สมพร้ป่า
แม่ลูกคู่นี้พากันล่ำอีกแล้ว
นี่ บ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดงานได้ เอฟซี
เวียกงานการก่อสร้างแล้วล่ำล่ำล่ำ
ได้แต่อันได้แต่ใส่เสียงให้กับสวได้นี่นะ
โอ้ยสาอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งล่ำเดือนหนึ่งก็บ่เอา อาทิตย์หนึ่งล่ำเดือนหนึ่งก็บ่ล่ำยังเหมือนแรงยังเหมือนเว้นล่ำเห็นหยังก็บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ใครแน่แต่เราไปนอน
กวาดลานองค์ปัวละบ่ไอ้ปัว นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี
ใครแน่แต่เราไปนอนเว้นนะคันเล่าคันเล่าตื่นขึ้นละเสียงให้ให้สวตลอดเลยนี่
ลุงบ่อยู่เบิ่ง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  เนี่ย แต่แต่ลมมันสิพัด
สิพาไปพัดมาบ่
มันเบิ่งสิมาให้บุญนำพาบ่ได้ได้หล่าเอ้ย
บุญนำพาวาสนานำส่ง มาเลยเหรอ
มื้อเช้านี่ก็เจ้า
แต่ไอ้นิวยังมาบ่
หดน้ำต้นไม้กันเติมเติม เตือนก็สวย
พามันจะก่อน
เป็นหยังคือบ่มาทำความสะอาด ฮะ
กับบุญนำพาวาสนานำส่ง
ย่าย่าคนเว้าน่ะตื่นมาแลนสามรอบแล้วก็ไปนอน
สามรอบสตี้บ่ได้แลน
เป็นหยังบ่เลยแลน เป็นหยังบ่เลย
บ่แลนก็คือนี่แหล้ว
มามาจมให้ให้เขา
มาเบิ่งมาเบิ่งประดามาจมประดา
มาแล้วก็มาจมให้สว
เราเฮ็ดงาน ไปเปิดน้ำเดี๋ยวนี้เจ้าไปเปิดน้ำเดี๋ยวนี้เจ้าเห็นบ่จะให้หญ้าตายแม้แต่ต้นเดียว
โอ้ยมันเป็นไปไม่ได
ไปดูแล้ ไปดูแลอย่ามาเถียงข่อยอยู่นี่
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันอยากตายมันหมดอายุ
ไปดูแลเดี๋ยวนี้
ตายก็ย่าแล้วสวจะตาย
สมมติตายอย่าให้หญ้าตาย
ย่าตายเป็นเรื่องของย่า
เนาะเป็นเรื่องของย่าเนาะ
สวน่ะตายได้แต่หญ้าห้ามตาย
คะแนนสวจะตายมันแดดปานนี้
เข้าใจบ่ เออ
อ่ะคนน่ะ
มันสิขายบ่ได้งานมันสิขายบ่ได้เงิน
นี่เด้นี่ น้ำตกก็ไหลจากจากอยู่นี่เนาะเย็นจ้อยจ้อยอยู่นี่
เออ อย่าให้หญ้าตายเด็ดขาด
เอาไปเอาอยู่ว่าเขายกไป
ไปแบกเขาเว้ยสิซื้อ
ไป ว่าแล้วก็เปิดน้ำใส่ยาก่อนนะ เอฟ ซี เพราะว่าแม่ดาเปิดใส่ทางต้นโม่นะคะ ปิดทางโน้นก่อนนะคะเปิดไปทีละสายนะคะ
เปิดแล้วเพลงเปิดว่าเป็นเนี่ย
เปิดไปทีละสาย
เริ่มนะครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งล่ำอีกแล้วสามคน อันแม่ลูกหลาน
เปิดใส่ต้นโม่ฝั่งทางนี้นะคะโอ้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้มันยังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆเขาออกดอกกันหมดละ ก็เลยต้องเปิดน้ำใส่ปิดน้ำสายนี้นะคะเราก็จะไปเปิด ใส่หญ้านะคะ ค่อยๆไล่ไปทีละจุด หญ้าก็พอฝนตกก็เขียวขจีนะคะ โดยเฉพาะนี่ตรงไหนได้น้ำเยอะนะคะก็เขียวเยอะนะนี่ โอ้เขียวงาม มาค่ะกินข้าวค่ะ เอฟ ซี กินข้าวคนเดียวอีกแล้วเงียบเหงาคิดถึงมินน้อยจังเลย ถ้ามินน้อยอยู่มินน้อยก็จะมากินข้าวเป็นเพื่อนเนาะนี่ผักนะคะ ที่แม่ดารื้อออกจาก ผักนะคะงามเนาะแต่ว่าผักไอ ผักขึ้นช่ายงามงามผักเถิมก็งามนะ แม่ดาก็กินข้าวนะคะคนเดียวนะ กินข้าวกับลาบหมูส่วนน้องนาเดียก็กินลูกชิ้นนะ หรือไม่เขาก็กินมาม่าทอดไข่ นาเดียเขากินง่ายๆ ทอดไข่ อืม ผักนะ ผักกาดหิน ไปสอนกุ้ง ชุบมะเขือ ป่นปลาไม่ดาก็ใส่นะ ใบสะระแหน่ ป่นปลาน่ะใส่มันจะอร่อย หยอดมันงาม ผักที่เราปลูกเอง เดี๋ยวพี่น้อง แม่ดาลาบตั้งแต่ตอนเช้าเอาไว้ให้น้องนาเดียน้องนาเดียไม่กิน กิน กินมาม่า กินลูกชิ้น แซ่บน้ำพักนี่แหละ ถั่วก็หมดไปฝักหนึ่งละ ต้องคอยระมัดระวัง สับหลายสับหลาย ปลูกเองกินเอง ผู้เฒ่า กินข้าวกับมะม่วงสุกเด้อ อืม ผักกาดหิน ออกข้างหูดัง อืม เห็นมะม่วงสุกแล้วคิดถึงมินน้อย อืม หวานมาก ซื้อมาถุงห้าสิบบาท อีกไม่นานเนาะ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่หน้ามะม่วงแล้ว มะม่วงน้อยอ่ะ ยัดเขา เอาเขายัดใส่ มะม่วงนี้มันไม่หวานเท่าไหร่ ต้องเป็นอกล่องทอง อะไรอะไร อืม กินข้าวกับมะม่วงแล้ว เดี๋ยว ยังมีอีก นี่นะคะ เมื่อคืน ทำ ทำวุ้นมะพร้าวนะคะ ก็เอาไปวัดสองลูก ก็เอาไว้ให้น้องนาเดียลูกหนึ่งน้องนาเดียกินนิดเดียว มีแต่เนื้อมะพร้าวนะ เอฟ ซี แน่นด้วยเนื้อมะพร้าวนั่นนี่ อร่อยมาก หอมมะพร้าว อร่อยจริงๆนะ เอฟ ซี อัดแน่นไปด้วยมะพร้าว หอมมาก แล้วก็ยังมีแตงโมอีกนะอืม นี่แตงโมแอนแบ่งมาให้ครึ่งหนึ่ง แตงโมแตงโมน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันไปปลูก เม็ดไปหยอดไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราก็ได้กิน แตงโมน้ำผึ้ง อืม กินวุ้นมะพร้าวแล้วมากินแตงโมแล้วจืดจืด เพราะว่าอันนี้ทั้งหอมทั้งหวาน กินแตงโมแล้วจืด เพราะว่าเรากินอัน วุ้นมะพร้าวหวาน มะพร้าวลูกลูกเล็กนะคะแต่ว่าเนื้อเยอะ อืม แม่เจ้าดำก็อยากกินด้วยนะแบ่งให้มันกินด้วยนะ กินอะไรก็อยากกินด้วย ดูนะคะ เอฟ ซี น่ากินมากเลย มันจะทำให้ลุงป้าเนาะ น่ากินมากเลยนะ หอมมะพร้าว อร่อย ไม่อ้วนก็อยู่ไม่ได้แล้ว อัดทั้งข้าวเหนียว อัดทั้งผลไม้ อัดทั้งของหวาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ นั่งกินข้าวคนเดียวคิดถึงมินน้อยเนาะ ทำแบบนี้นะมินน้อยคงจะอร่อยมาก ลูกหนึ่งก็เยอะนะ เอฟ ซี ขนาดน้องนาเดียกินไปแล้วก็ยังเหลืออีก อัดแน่นเลย